มันกำลังเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ วิญญาณที่อยู่ในระยะฟักตัวมีจริงสินะ เพราะแบบนี้หน่วยสอดแนมถึงประเมินพลังเวทของมันไม่ได้ งานนี้แย่แน่ๆ ปกติแล้ววิญญาณระดับสูงจะอยู่เฉพาะที่ภูเขาแห่งวิญญาณหรือที่น้ำพุแห่งพลังเวท ตัวตนของมันไม่มีทางจะใกล้เคียงกับมนุษย์แท้ๆ ถึงจะเป็นนักเวทระดับแรงบีก็ยังสู้ด้วยลำบากเลย ต้องเป็นถึงระดับแรง เอ ถึงจะสามารถจัดการมันได้ ถ้าไม่มีนักเวทวิญญาณระดับแรง เอ อยู่ ก็คงไม่มีทางสู้มันได้แน่ ถ้าอยู่แค่ระดับแรง ซี แล้วเจอความยากระดับแรง บี แล้วก็ควรจะหนีออกไปให้เร็วที่สุด แต่ ในฐานะที่ผมเป็นคนของกิลด์ฉันจะต้องถ่วงเวลาไว้เพื่อให้สองคนนี้หนีไป มันเริ่มขยับแล้ว
ใจเย็นๆก่อน มันอาจจะไม่ใช่ศัตรูก็ได้นะ
เสริมการป้องกันการโจมตีของมันไว้ก่อนแล้วกัน ฮะ มันซัดด้วยแรงลมผสมกับพลังเวทงั้นเหรอ เพราะฉันใช้เกราะป้องกันเลยรอดมาได้ เพียงแค่นิ้วเดียวก็มีพลังเวทขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งสองคนยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่านะ ค่อยยังชั่ว คนที่โดนซัดปลิวมามีแค่ฉันที่อยู่แนวหน้าสินะ ถ้าฉันกลับไปเป็นเหยื่อล่อให้อีกรอบ ทั้งสองคนก็น่าจะหนีไปได้ ร่างกายขยับไม่ได้ ชาเนื่องจากแรงกระแทกเมื่อกี้งั้นเหรอ แย่แล้วสิ การโจมตีครั้งต่อไปกำลังจะมาแล้วนะคุณโอทิส หนีเร็ว
ข้าขอฝากคำพูดไว้ คาถาเอ๋ย จงพาทุกสิ่งให้แยกออกจากกัน
โอ้พระเจ้า
โดมินิก เป็นอะไรหรือเปล่า
อะโอทิส เมื่อกี้มันคืออะไรนะ
ฮะ อ๋อ แค่ใช้พลังเวทไปนิดหน่อยนะ ฉันใช้พลังเวทพยากรณ์เปลี่ยนให้คาถาสามารถหยุดการโจมตีนั้นได้น่ะ แต่ว่าโลกที่ไม่มีนักพยากรณ์แบบนี้ ถ้าจะให้อธิบายก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี ตอบแบบเลี่ยงๆไว้ก่อนคงจะดีกว่า เอาละ ฉันจะลุยแล้วนะ เฮ้ยย่า เฮ้ยชิบอืมย่าฮ่าชิบเฮ้ยย่าฮ่าเฮ้ยชิบชิบย่าเฮ้ยฮึบฮ่าอืม
สุดยอด ตอบสนองทันทีเลย คุ้นชินกับการต่อสู้ระยะประชิดด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณโดมินิก อาจารย์ไอเซนก็ชำนาญวิชาการต่อสู้เหมือนกันค่ะ
ทั้งสองคนนั่นแหละเฟ้ย แต่ว่าถ้ามากกว่านี้ก็คงไม่ไหวแล้วละ
ไม่ไหวยังไงเหรอคะ
ยังไงก็จัดการกับวิญญาณระดับสูงนั่นไม่ได้หรอก เพราะต้องเป็นคนที่อยู่ในระดับแรงเอเท่านั้น ถึงจะสามารถจัดการมันได้ยังไงล่ะ
ไม่หรอก ไม่จำเป็นต้องสู้เลยโดมินิก
ฮะ อย่าบอกนะ ว่าคุณคิดที่จะเจรจางั้นเหรอ กับวิญญาณระดับสูงนะมันอันตรายเกินไปนะ แน่ใจเหรอ ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วก็ ผมว่ามันไม่จบที่เจ็บตัวแน่ๆ
งั้นถึงเวลานั้นค่อยคิดแล้วกัน ก่อนอื่นต้องลองดูก่อนแล้วนะ เฮ้ ฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม เอ๊ะ นี่แก นึกแล้ว เข้าใจที่ฉันพูดสินะ วิญญาณระดับสูงนี่ก็คงมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะเหมือนกัน เพราะแววตาแบบนี้แสดงว่ามีสติอยู่แน่นอน ระ หรือว่า แกคือ
เวรละ มันกำลังจะอารมณ์เสีย ถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะต้องปกป้องพวกเขา เพื่อให้พวกเขาหนีไป
ฮ่า ภาษาของมนุษย์นี่น่ารำคาญจริงๆเลย พูดด้วยภาษาวิญญาณดีกว่า นี่นาย นายคือนักพยากรณ์ไอเซนใช่ไหม
เออ
นายคือคนที่คอยปกป้องอดีตราชินีแห่งวิญญาณ และในขณะเดียวกัน นายก็คือคนที่สามารถจัดการราชาแห่งความชั่วร้าย และราชาแห่งดาบปีศาจลงได้ และยังได้สอนเวทมนต์ให้กับราชินีแห่งวิญญาณคนปัจจุบันอีกด้วย
เอ๋
เออ ก็ใช่อยู่หรอก
ว้าย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้มาเจอท่านในที่แบบนี้ ฉันเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของท่านเลยนะ
รู้จักฉันด้วยเหรอ
รู้จักสิ เพราะที่โลกของวิญญาณน่ะ ท่านดังจะตายไป ไม่รู้จักสิแปลก
ฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ท่านเป็นฮีโร่ที่ช่วยโลกวิญญาณเอาไว้นี่นา เหล่าเด็กๆในโลกของวิญญาณก็ชอบท่านกันหมด แล้วก็นะ รุ่นพี่ของฉันเป็นญาติกับจักรพรรดิวิญญาณด้วยล่ะ เขามักจะพูดถึงท่านบ่อยๆว่า ท่านเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าพวกตน และทั้งใจดีแล้วก็สนุกสนาน คอยดูแลเขาอยู่ตลอดด้วยล่ะ
หลายๆเรื่องฉันเพิ่งเคยได้ยินเลยนะเนี่ย ก็จริงอยู่ที่เราจัดการราชาแห่งดาบปีศาจได้ แต่ว่าเราเป็นฮีโร่งั้นเหรอ อาจจะเป็นเพราะเราอยู่อีกโลกหนึ่งตลอด ก็คงไม่แปลกที่จะไม่รู้เรื่องของโลกวิญญาณ
<sighs> ฉันเพิ่งตื่นจากการนอนหลับ แถมสมองยังเบลอๆ เลยไม่ทันสังเกตว่าเป็นท่านไอเซน
ที่รูปร่างคล้ายไข่นั่นก็เพราะว่ากำลังขดตัวหลับอยู่งั้นเหรอ เหมือนแมวนอนขดตัวเลยแฮะ โอโอทิส มีเสียงพูดแหลมๆต่ำๆออกมา คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เหมือนว่าจะเป็นมิตรกว่าที่คิดนะ เราคุยกันได้ ไม่มีปัญหาหรอก